หลวงปู่หลิวนั่งเต่า อันนี้เป็นหลวงปู่หลิวนั่งเต่า วัดไร่แตงทองรุ่นพิเศษฉลองอายุ 90 ปี ครบรอบในปี 2539 แต่ว่ารุ่นหลวงปู่หลิวนั่งเต่าองค์นี้นะคะ สร้างในปี 2538 ขนาด 3 นิ้ว ออกวัดไร่แตงทองสวยเดิมผิวแห้งมีจานนะคะ นี่ความสวยเดิมคือเหมือนฐานมีลักษณะหนักๆนะคะ ไม่ได้เบานะ ไม่ได้กลวง ด้านในไม่ได้กลวงนะคะ มีความตัน เป็นเต่าหล่อ ดูรายละเอียดของขาเต่านะคะ ขาเต่านี่มีความแบบเหมือนมีแบบเหมือนเต่าจริงๆเลยค่ะ ลักษณะคล้ายๆเต่านา แล้วก็มีรอยอักขระจานอักขระตรงนี้นะคะ กำลังศึกษาอ่านอักขระอยู่ ยังไม่แม่นก็เลยยังไม่อ่านนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงไตรจีวรเนี่ยมี 90 ปีเลขไทยนะคะ เลข 9 มีความคมชัดนะคะ อันนี้แท้เดิมนะคะ แท้ทันหลวงปู่ สร้างปี 2538 สำหรับฉลองอายุครบ 90 ปี ในปี 2539 อันนี้หมุนให้ดู อันนี้คืออยากคือพระที่ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ก็จะใส่ถุงมือจับนะคะ จะไม่ได้ใช้มือจับเพราะมือเราเนี่ยมีเหงื่อ เดี๋ยวทำให้สีผิวเพี้ยนได้นะคะ แล้วก็จะมีรอยทองปิดตรงหัวเต่านะคะ หัวเต่าแล้วก็มียันอักขระตรงนี้นะคะ หน้าเต่าก็มีความแบบคมชัดนะ หน้าเต่ามีความคมชัดมาก เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง อันนี้มาให้ดู แล้วก็ด้านหลังดูสิคะ มีความเนียนมาก หลวงพิมพ์แกะนะคะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนครปฐมรุ่นพิเศษ พ.ศ. 2539 นี่คือแบบ นี่สวยไหมสวยสวยแบบเดิมๆเลยนะคะ ก็จะอันนี้เขาก็จะนิยมตั้งที่ร้านค้านะคะ ตั้งที่ร้านค้าชุดอายุ 90 ปีเนี่ย หายากนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นหายากสร้างน้อย สร้างน้อย หน้าตามีความคมชัดนี่เห็นรอยนี่คมคมมากเลยนะคะ